รถสวยนะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เรามาอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์หรือสถานีกลางบางซื่อนะ เห็นป้ายรถเมล์นะครับ เมื่อกี้สาย ห้าสามหก หมอชิตสอง ปากน้ำนะครับ สมุทรปราการ ตอนนี้สาย เก้าหก หมอชิตสอง มีนบุรีนะ มาต่อนะครับ อันนี้สาย สองหก นะ จากมีนบุรีเหมือนกัน แต่ว่ามาคนละเส้นนะครับ สาย เก้าหก นี้จะมาเส้นรัชดาลาดพร้าวนะครับ เส้น สองหก นี้มาจากรู้สึกฝั่งเกษตรนะ
ชานชาลาที่สามจะมีขบวนเข้าเทียบโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยนะครับ เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สามโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
รถเข้าชานสามนะครับ เป็นขบวนรถเที่ยวล่อง ขบวนที่ สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์ จากชุมทางแก่งคอย เข้าบางซื่อครับ โอ้โห วันนี้รถเที่ยวล่องเข้าชานสามเลยนะ ปกติจะเห็นอยู่เข้าชานสอง ไม่ก็ชานสี่นะ ชานสามส่วนใหญ่จะเป็นรถเที่ยวขึ้นนะครับ สามสี่ศูนย์ ครับ ยาวๆ สองคันนะ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อก่อนลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงไว้ต้องให้ครบถ้วนด้วยครับ ขบวนเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนชานเมืองที่สามสี่ศูนย์ เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ชุมทางแก่งคอยไปทางสถานีกรุงเทพ ขบวนที่นี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปครับ
ขณะนี้เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับ ได้เวลาปล่อยขบวนรถชานเมืองขบวนที่ สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์ จากชุมทางแก่งคอย จอดเทียบขบวนรถที่ชานชาลาที่สาม ออกจากชุมทางบางซื่อครับ ขบวนนี้จะมีเดินเฉพาะวันทำทำงานเท่านั้นนะครับ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ไม่มีเดิน ริ้วขบวนรถก็แบบนี้นะ สั้นๆ สาม อ่า สองคันนะ สองคัน เป็นปกติของขบวน สามสี่ศูนย์ อยู่แล้วนะครับ ออกบางซื่อไปแล้วครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาครับ ขบวนรถเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อ ในชานชาลาที่สี่ เป็นขบวนรถสินค้าขบวนที่ สองหนึ่งสองห้า ต้นทางจากย่านพหลโยธินไปทางท่าเรือแหลมฉบัง ผ่านชุมทางบางซื่อครับ โอ้โห ริ้วสวยนะ ผ่านไปยาวๆเลยครับ ไปแล้วฮะ สองหนึ่งสองห้า ในชานชาลาที่สามครับ ดีเซลราง Sprinter จำนวน สาม คันครับ เดินตัวเปล่าจากย่าน แอล ดี ไปกรุงเทพหัวลำโพงครับ จอดรอทางขบวน สองหนึ่งสองห้า สักครู่นะครับ สักครู่ โอ้โห ให้ยนต์โฉมมาแบบนี้เลยนะ สวยงามครับ ดีเซลราง Sprinter ยอดนักวิ่งนะ ขบวนรถออกมาจากชุมทางบางซื่อแล้วนะครับ สองห้าศูนย์ห้า สองหนึ่งสองศูนย์ สุดท้ายด้วย สองห้าศูนย์แปด นะครับ โอ้โห ดีเซลราง Sprinter ของแท้นะ ของแท้ ที่ไม่ใช่ดีเซลรางแดวูนะครับ วิ่งผ่านชุมทางบางซื่อนะ หายากเลยนะครับภาพนี้
โปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สองโปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ ขบวนนี้ไม่หยุดรับส่งผู้โดยสารนะครับ
ขับรถพิเศษสินค้าขบวนที่เก้าแปดห้า กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุไหงโกลกเข้าบางซื่อ สิบเอ็ดสองสาม ครับ วันนี้ทราบมาว่าจะเปลี่ยนหัวรถจักรด้วย
ในชาน ชาลาที่สองจะมีขบวนสินค้าเข้าเทียบโปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ เดินข้ามไปมาในชาน
บพหดัดแปลงแบบสามสีสามสไตล์นะครับ ครบเลย ครบจบในริ้วเดียวเลย วสพหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ แล้วก็หัวที่จะเปลี่ยนกับ เก้าแปดห้า นะครับ ไปแล้วนะครับ อัลสตอม สี่สามศูนย์สี่ นะ เปิดหัวจากหัวขบวน เก้าแปดห้า ไปแล้วนะครับ นี่ก็บพหดัดแปลงแบบสามสี สามแบบ สามสไตล์เลยนะ โอ้โห มาครบเลยนะครับ เราจะไล่เรียงจาก generation แบบตรงเลยนะ คันนี้ generation แรกนะครับ แล้วก็สีแบบที่สองและแบบที่สามนะ โอ้โห ไล่เรียงครบเลยนะครับ ขวามือนะ อัลสตอม สี่สามศูนย์สี่ วิ่งเข้าโรงไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะ จี อี เอ อารมณ์ดีนะ สี่ห้าห้าห้า เดินตัวเปล่าเข้ามาต่อริ้ว เก้าแปดห้า ครับ เก้าแปดห้า ตัวจริงนะ เมื่อกี้ตัวปลอม ขอดี เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ที่ชานชาลาที่สองนะครับพิเศษสินค้า เก้าแปดห้า จี เอ สี่ห้าห้าห้า ตอนนี้จอดอยู่ที่ชานชาลาที่สองแล้วนะครับกำลังโหลดสินค้าขึ้นนะ ซึ่งในขณะนี้ฝั่งด้านชานชาลาที่สามหรือว่าด้านซ้ายมือนะกำลังมีรถเข้ากำลังมีรถออกนะครับรถออกแล้วนะเป็นขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่สองศูนย์เก้า สองศูนย์เก้าไปทางบ้านตาคลีนะครับ เอ็ดสามห้าตามเวลา หนึ่งหนึ่งศูนย์สี่ รอบนี้สี่คันนะครับ ซึ่งในขณะนี้มีรถเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อในชานชาลาที่สี่นะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งสอง สองหนึ่งสองจากตะพานหินนะ วิ่งเข้าบางซื่อ โอ้ยสายสีแดงด้านหลังเลยนะเมื่อกี้ มาเบาเลยนะ เก้าแปดห้าก็ ชักหวีดนะครับปล่อยออก นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะโบกมือทักทายนะครับ ปล่อยเก้าแปดห้าแล้วครับ มบหสามแบบสามสีสามสไตล์นะโอ้โห บกคนะครับรีสอร์ท รถเสบียงที่ไม่ได้ขายอาหารนะ แล้วครับ เก้าแปดห้า ออกบางซื่อ
เดินข้ามไปมาในชานชาลาที่สามโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถนะครับ ในชานชาลาที่สามจะมีขบวนรถเทียบ
โอ้หวีดขนาดนั้น
โปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ
อ๋อคนตัดหน้านะครับ นู่นนะ โอ้โห
ในชานชาลาที่สามจะมีขบวนรถเทียบโปรดระมัดระวังอันตรายนะครับ
ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีชุมทางบางซื่อในชานชาลาที่สาม เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสาม สองสามสาม ปลายทางสุรินทร์ เข้าบางซื่อครับ จะเป็นรถจาก จี อี เอ ที่หล่อที่สุดนะ จี สี่ห้าสี่ศูนย์ นะครับ อากาศร้อนมากเลยนะวันนี้
ขอความกรุณาท่านผู้โดยสารโปรดยืนหลังเส้นเหลืองนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเลยนะครับ
ตาแดงมาเลยนะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อขบวนรถที่เดินทางชลาที่สามเป็นขบวนรถที่สองสองสามเดินทางมาส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพไปทางสถานี โปรดใช้บริการโดยสารกับขบวนเที่ยวนี้นำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยครับ
เดี๋ยว
ขบวนนี้ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วขบวนส่งผู้โดยสารที่สถานีกลางกรุงเทพมหานครต่อไปครับ
สองสามสาม ปลายทางสุรินทร์ ออกบางซื่อ เห็นท้าย สองสามสาม ไปไม่ไกลนะครับ ตอนนี้ที่ชานชาลาที่หนึ่งมีรถบำรุงทางวิ่งผ่านนะครับ รบน ศูนย์สี่ห้า นะครับ เราเปลี่ยนทางการเดินรถนะครับ จากทางหนึ่งมาเป็นทางสองนะ ขบวนรถ บำรุงทางนะครับ ขบวนที่หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ชุมทางบางซื่อปลายทางวัดสุวรรณ เดี๋ยวเตรียมกลับวัดสุวรรณนะครับ กลับที่ตั้ง ตัดภาพมานะครับที่เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที พิเศษสินค้า เก้าแปดหก ครับ ออกบางซื่อ รถเข้าบางซื่อครับ สองศูนย์สอง จากพิษณุโลกนะ เอ่อ สองสี่สองศูนย์สาม เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาทีครับได้เวลาปล่อยขบวนรถ เวลาที่ สองศูนย์สอง จากพิษณุโลกออกจากชุมทางบางซื่อ รถแรงนะครับรถแรง ชานชาลาที่สามครับ สองหนึ่งหนึ่งไปทางตะพานหินเข้าบางซื่อ
ท่านที่รอคอยและเจ้าเขาเดินทางมากับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่สุรินทร์ไปทางกรุงเทพรอคอยและแจ้งและได้ชานชาลาที่สี่ครับ หมายเลขที่ที่ออกชานชาลาที่สี่และชานชาลาที่สามระหว่างอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ ตัวที่เทียบชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหนึ่งหนึ่ง กรุงเทพปลายทางธานีตะพานหินเดินทางกับขบวนรถนี้ขึ้นสถานที่นั่งให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ออกจากบางซื่อแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารดอนเมืองเป็นธานีต่อไปครับ ชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งกรุงเทพปลายทางตะพานหินครับ
ชานชาลาที่สี่ครับรถธรรมดาที่สองสามสี่จากสุรินทร์
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบางซื่ ที่สถานีชุมทางบางซื่อ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีชุมทางบางซื่อโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบเป็นขบวนที่สี่เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองสามสี่ เดินทางรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางสุรินทร์ไปทางสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีสามเสนเป็นสถานีต่อไปค่ะ
สองสามสี่ครับถึงบางซื่อ ขณะนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่นาทีครับได้เวลาปล่อยขบวนรถธรรมดาที่สองสามสี่ สองสามสี่จากสุรินทร์ออกจากชุมทางบางซื่อ ลิงลมแบบฟินๆเลยนะเมื่อกี้ ถึงบางซื่อไปแล้วครับ สองสามสี่จากสุรินทร์